นี้เป็นครั้ง แรกนะครับที่เราเริ่มต้นที่จะมารวมพลังกันนะครับโดยทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะมาจากสายภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ภาคอีสานนะครับแล้วก็ ในกรุงเทพนะครับ แล้วแน่นอนครับต่อไปนี้นะครับเราได้คุยกันแล้วในภาคีเครือข่ายคนไทยพุทธนะครับว่า รวมกันเราอยู่แยกกันเราตายนะครับเพราะฉะนั้นต่อไปเราจะสามัคคีกันอย่างนี้นะครับในสิ่งที่คนไทยพุทธถูกเอาเปรียบอย่างมากมายในหลาย ๆ อย่างไม่ว่าจะเป็นการให้โควต้าเฉพาะอิสลามแต่คนไทยพุทธไม่ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการที่ มี เรื่องของตราสัญลักษณ์อิสลามนะครับตราฮาลาลซึ่งกลายเป็นว่าทุกวันนี้คนไทยส่วนใหญ่ของประเทศต้องไปซื้อสินค้าแพงขึ้นถึง 170,000 กว่ารายการ นะครับทั้งที่เมืองไทยเราเนี่ยเป็นเมืองพุทธแต่คนไทยพุทธกลับต้องไปซื้อสินค้าส่งส่วยให้อิสลามนะครับซึ่งมันไม่ถูกต้อง นะครับและนอกจากนั้นนะครับเงินภาษีของคนไทยนะครับที่เราเสียค่าน้ำค่าไฟ นะครับ ค่าโทรศัพท์ต่างๆกลับกลายเป็นเอาเงินภาษีเราไปจ่ายเป็นหนี้เสียให้ธนาคารอิสลามรวมๆเป็นแสนล้านอย่างนี้ครับ มันทำร้ายจิตใจกันเกินไป นะครับนอกจากนั้นการที่อ้างปองดองแต่ คนไทยพุทธเราเนี่ยถูกฆ่าไม่เว้นแต่ละวัน นะครับรัฐบาลที่ผ่านมาแทนที่จะมาช่วยดูแลคนไทยพุทธที่เดือดร้อนใน4จังหวัดชายแดนภาคใต้ถ้าไปดูฮะขนาดปีนี้ปี 2566 โควต้าที่ให้ 34 กว่าคนเป็นมุสลิมล้วนๆครับ แล้วอย่างนี้จะเรียกปองดองได้ไงครับอย่างนี้เท่ากับว่าได้อยู่ฝ่ายเดียวนะครับเพราะงั้นถึงเวลาแล้วนะครับที่สื่อต่างๆต้องขอให้ช่วย ถ้าท่านยังมีใจรักความเป็นชาติไทยรักเผ่าพันธุ์คนไทยด้วยกันนะครับ อยากให้ท่านเห็นถึงความเจ็บปวดของคนไทยเลือดไทยนะฮะ เลือดไทยเราไหลนองกันเป็นหมื่นๆชีวิตแล้วนะครับที่4จังหวัดชายแดนภาคใต้ และวันนี้นะครับเดี๋ยวจะมีคน4จังหวัดได้มาแสดงความรู้สึกที่แท้จริงว่าเขาเดือดร้อนกันมากแค่ไหน นะครับแล้ว อย่างนี้เราจะปล่อยให้คนไทยพุทธใน4จังหวัดถูกทำลายไป จนกระทั่งไม่เหลือเผ่าพันธุ์คนไทยพุทธใน4จังหวัดอีกเลยนะฮะ เท่านั้นจะไม่พอครับในจังหวัดอื่นต่างๆทั่วประเทศโควต้า ให้เฉพาะอิสลามกระจายไปทั่วประเทศซึ่งมันไม่ถูกต้องเลยนะครับ ปัจจุบันคนไทยพุทธเรากลายเป็นคนชั้นสองในประเทศตัวเอง ปัจจุบันเมืองหลวงของประเทศไทยกลายเป็น4จังหวัดชายแดนภาคใต้ไปเสียแล้ว